ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงความเนื่องกัน ความที่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันไว้ กับความที่เคย เขาเรียกว่าไม่เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไว้อะไรอย่างนี้ เมื่อการเวลามันได้หมุนเวียนมาเจอกันอย่างเงี้ย แม้ทุกวันอย่างเงี้ย ก็คือจะมีคำสอนในพระพุทธศาสนาอยู่ ก็เผยแผ่อยู่ทั่วโลก แล้วก็มีครูบาอาจารย์ก็มีอยู่มากมาย จริตนิสัยก็แตกต่างกันไป ถ่ายทอดก็แตกต่างกันไป ส่วนท่านไหนที่ว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าท่านก็จะถ่ายทอดจริตอย่างไร ท่านก็จะเชื่อมเข้าสู่เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็คือหนทางดับทุกข์ ส่วนท่านไหนที่ยังเข้าไม่ถึงแม้จะเชื่อมอย่างไร มันก็ไม่สามารถใจมันไม่สามารถเข้าถึงได้ มันก็เชื่อมแต่ท่องจำมาอะไรมา ที่นำเรื่องตรงนี้มาเล่าให้ฟังก็คือ แม้เราจะพูดจาดีสักเท่าไหร่ จะถ่ายทอดดีสักเท่าไหร่ หรืออีกท่านก็ไม่ได้พูดมากอะไรเลย พูดแค่นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าความที่มันเนื่องกันมาอย่างเงี้ย อัธยาศัยมันแตกต่างกัน เขาเรียกว่าบุพกรรมธรรมชาติที่เคยเนื่องกันที่เคยเกื้อหนุนกันอย่างเงี้ย มันก็จะคัดสรรธรรมชาติเหล่านั้นน่ะ บุพกรรมนั้นน่ะ มันก็จะจัดสรรไปอยู่ในที่ที่คล้ายกัน อัธยาศัยคล้ายกัน มันก็หมุนเวียนมาเป็นอย่างนี้ ก็มีในครั้งหนึ่งก็คือมีท่านพระอานนท์ก็ได้ไปเจอ ได้ไปเจอโยมก็คือรู้สึกดีรู้สึกเมตตาก็อยากให้พระพุทธเจ้าท่านไปแสดงธรรมสงเคราะห์ พระพุทธเจ้าท่านก็ตอนแรกพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้ไป ท่านพระอานนท์ก็ได้ได้ทูลขออีก พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ไป ได้ไปแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็ไปยืนอยู่ต่อหน้า ส่วนท่านนั้นก็หันหน้าหันหน้าไปอีกทางหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านก็มาอยู่อีกทางหนึ่ง เนรมิตมาอีกทางหนึ่ง เขาก็หันหน้าไปอีกทางหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านก็หันหน้ามาทั้งสี่ทิศเลย เขาก็ก้มหน้าลง คือที่พระพุทธเจ้าท่านทำอย่างนี้แล้วมาแสดงอย่างนี้ให้ฟังก็คือ ให้รู้ให้เห็นว่าคนที่ไม่ได้เนื่องกันมาที่ไม่มีความสัมพันธ์กันมาอะไรกันมาอย่างเงี้ย แม้พระพุทธเจ้าท่านไปสงเคราะห์แล้วพระพุทธเจ้าท่านเนรมิตทั้งสี่ด้าน แต่เขาก็ไม่สนใจแล้วเขาก็ ไม่ไม่ได้ศรัทธา มันก็ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรอะไรอย่างประมาณอย่างนี้ สิ่งที่นำตรงนี้มาเล่าให้ฟังก็คือหมายถึงว่า ไม่ว่าเราจะถ่ายทอดดีสักเท่าไหร่มันก็จะมีทั้งคนติทั้งคนนินทาทั้งคนชมและคนชอบและไม่ชอบ มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยตามกำลังใจตามวิบากกรรมที่มันเคยเนื่องกันมา ถ้าตราบใดเรายังได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสารอย่างเงี้ย ผู้คนที่ได้มาเจอกันพบกันจะเอื้อหนุนกันก็ดีจะชอบกันก็ดีจะชังกันก็ดี จะไม่ชอบไม่ชังกันก็ดีมันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยที่ว่ามันจัดสรรมาได้ให้พบเจอกันบางครั้งไม่เนื่องกับเราแต่ก็เนื่องกับคนที่มาเกี่ยวเนื่องกับเราอะไรอย่างเงี้ย มันล้วนแต่มีเหตุปัจจัยที่ที่มันสมควรแก่เหตุทุกอย่าง พระพุทธเจ้าท่าน แสดงตรงนี้ให้ฟังก็คือให้รู้ให้เห็นว่าบุคคลที่ว่าไม่ได้มีความเนื่องกันมาไม่ได้มีความศรัทธากันไม่ได้มีอะไรแม้พระพุทธเจ้าจะไปยืนอยู่ต่อหน้าแม้พระพุทธเจ้าจะเนรมิต ทุกทิศทางอย่างเงี้ย มันก็ไม่สามารถสงเคราะห์ได้อะไรได้อะไรประมาณอย่างนี้ แม้กระทั่งประมาณอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกวันเนี่ยก็เหมือนกันแม้จะมีพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเงี้ยมีอยู่มากมายในประเทศไทย ถ้าในยังคำสอนพระพุทธองค์ที่ยังมีอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีคนแค่กลุ่มหนึ่งที่ไปชอบตรงนั้นคนแค่กลุ่มหนึ่งที่ชอบตรงนี้ คือมันอัธยาศัยมันแตกต่างกันมันก็จะจัดสรรไปหาในทิศทางเดียวกันอะไรเดียวกัน ยันกว่าเราจะถึงที่สุดร่างกายนี้มันแตกดับไปก็แล้วแล้วเราทำถึงที่สุดร่างกายนี้มันแตกดับไปนี่แหละมันถึงจะอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด คือมันจะไม่ได้อยู่กับสิ่งสมมตินี้ต่อไปณวันนี้ก็คือคำสอนยังอยู่สมบูรณ์ ผู้ที่ปฏิบัติได้มรรคได้ผลเนี่ยก็มีมาอยู่ไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่อดีตที่มีคำสอนพระพุทธเจ้าท่าน ได้ประทานไว้ก็คือศีลสมาธิปัญญาในมรรคมีองค์แปดเนี่ย ก็มีพระรุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นที่ปฏิบัติเข้าถึงมรรคถึงผลถึงพระนิพพาน บางท่านก็มีชื่อเสียงก็มีลูกศิษย์ลูกหามากบางท่านก็ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีลูกศิษย์ลูกหาอะไรบางท่านก็มีชื่อเสียงลูกศิษย์ลูกหาปานกลางบางท่านก็มีชื่อเสียงมีลูกศิษย์ลูกหาน้อย มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ได้ทำได้สร้างไว้ มันไม่ใช่ว่าทุกคนถึงฝั่งแล้วจะได้มีวิสัยที่ว่ามาสงเคราะห์กันทุกคน มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่ได้สร้างไว้ตามกรรมที่ได้สร้างไว้ ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงมากสักเท่าไหร่หรือไม่มีชื่อเสียงหรือมีชื่อเสียงปานกลาง เมื่อจบกิจถึงฝั่งแล้วหมายถึงว่าร่างกายนี้มันแตกดับไปแล้วมันก็คือ มันก็คือพ้นวิมุตติเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแต่อยู่ที่ว่าชาติสุดท้ายอะไรมันจะให้ผลเท่านั้นเอง วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ให้เราชอบครูบาอาจารย์องค์ไหนปฏิปทาท่านดีที่อยู่ในข้อวัดปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย เราฟังท่านแล้วเราเข้าใจเรารู้สึกศรัทธาอย่างเงี้ยให้เรามาน้อมมาปฏิบัติมาใส่ตนตั้งแต่วันเนี้ยจนกว่าจะหมดลมหายใจอย่างเงี้ย ถ้าเราน้อมมาปฏิบัติใส่ตนเนี่ยเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านอยู่ตามบ้านนอกไม่ได้ศึกษาอะไรมากไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกไม่ได้ศึกษาอะไรบ้างเมื่อจบแล้วท่านก็รู้ว่าท่านจบเมื่อถึงฝั่งแล้วท่านก็รู้ว่าท่านถึงเมื่อเราทำเหตุถูกผลมันย่อมถูก การศึกษาการอ่านมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่ามันก็ต้องไปควบคู่กันไปถ้ามันมากเกินไปบางทีมันก็จะกลายเป็นฟุ้งซ่านมันก็จะเมา แต่ถ้ามันน้อยเกินไปมันก็จะไปไม่ถูกทิศถูกทาง ที่พระองค์ได้ตรัสว่าคือให้เราไปในทางสายกลางแล้วก็คือให้มันพอดีพอดีกับตัวเองแล้วปฏิบัติเอาเพื่อตัวเองให้มันพ้นทุกข์เสียก่อนแล้วเราก็ค่อยไปบอกคนอื่นเขา การที่เรามาปฏิบัติมีศีลมีสมาธิมีปัญญาอย่างเงี้ย เรามีศีลเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีขอบเขตอยู่ในตัวเองมีอาชีพชอบการงานชอบความเห็นชอบความระลึกชอบ มันจะไม่ไปละลานคนอื่นไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นมันจะไม่ใช้ปากเป็นหอกทิ่มแทงคนอื่น มันจะมาเฝ้าดูสำรวมดูจิตใจตัวเองในแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ย แล้วก็มาเจริญสติอยู่ในแต่ละวันเมื่อศีลเราหมดสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ย เราก็ได้เจริญสติควบคู่กันไปในระหว่างวันศีลมันสมบูรณ์สติมันตั้งมั่นสมาธิมันทรงตัว เราทำเหตุถูกเนี้ยเรามาเดินอยู่ในมรรคอย่างเงี้ย มันจะกลับมาอยู่กับฐานกายมันจะไม่ส่งจิตออกไปรับข้าศึกข้างนอกมาทางอายตนะทั้งหก ทั้งทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจปุถุชนคนธรรมดาเนี้ยมันจะส่งตาส่งอายตนะหกเนี่ยไปรับข้าศึกมาทั้งวันทั้งคืน มันหาช่องว่างที่ให้จิตใจตัวเองที่แบบว่ามีสติสัมมาสติเงี้ยไม่ได้เรามาอบรมอยู่เงี้ยเรา เรามา อบรมจิตใจตัวเองมาดูจิตดูใจตัวเองในแต่ละวันแต่ละวันเงี้ย มันจะไม่ค่อยส่งจิตออกนอก เมื่อใหม่ๆมันก็ยังออกอยู่เมื่อมันอบรมไปเรื่อยๆมันก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน มันจะมีความสุขมันจะสบายมันจะเบามันจะเย็น ศีลสมบูรณ์สติตั้งมั่นสมาธิทรงตัวเรามาพิจารณาขันธ์ห้าก็ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ดังที่พระองค์ได้ตรัสว่า รูปนี้ก็ไม่เที่ยงเวทนานี้ก็ไม่เที่ยงสัญญานี้ก็ไม่เที่ยงสังขารนี้ก็ไม่เที่ยงวิญญาณนี้ก็ไม่เที่ยง จะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดี ให้เรามารู้เห็นตามความเป็นจริงมันมีศีลสติสมาธิแล้วมันจะไม่มีนิวรณ์มันจะมีกำลังมันไม่มีมันไม่ได้ส่งจิตออกข้างนอกมันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดามีความดับไปเป็นธรรมดา รูปนี้ก็เป็นทุกข์เวทนานี้ก็เป็นทุกข์สัญญานี้ก็เป็นทุกข์สังขารนี้ก็เป็นทุกข์วิญญาณนี้ก็เป็นทุกข์ ที่มันไม่สามารถทรงตัวอยู่ได้มันบังคับบัญชาไม่ได้มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น อุปทานมันไม่รู้ตามความเป็นจริงมันมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นสัตว์บุคคลเราเขา มันก็เลยมาหลงท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะสงสาร เราทำเหตุถูกศีลเราสมบูรณ์สติเราตั้งมั่นสมาธิเราทรงตัวอย่างเงี้ยปัญญามันก็จะค่อยๆรู้เห็นตามความเป็นจริง มันเห็นตามความเป็นจริงไปเท่าไหร่มันก็จะค่อยๆวางค่อยๆวางค่อยๆวาง วางแบบพระโสดาบันก็อีกอย่างวางแบบพระสิกขาก็อีกอย่างวางแบบพระนาคาก็อีกอย่าง วางแบบพระอรหันต์ก็อีกอย่างทำเหมือนเดิมทุกอย่าง ทำเหตุถูกเมื่อมันละเอียดลงดังที่พระองค์ได้ตรัสว่า ก็คือพระโสดาบันมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อยพระสิกขามีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์มีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ มันจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่มันจะแจ่มแจ้งในขันธ์ห้ามันจะแจ่มแจ้งในอวิชชา มันจะรู้เห็นตามความเป็นจริงมันจะไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ญาณอย่างรู้มันก็จะเกิดขึ้นว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันไม่ได้เห็นเป็นสัตว์บุคคลเหล่าเขากายนี้เป็นเพียงแต่กรรมเก่าเท่านั้น เมื่อร่างกายนี้แตกดับเมื่อไหร่เราก็จะไปอยู่ดินแดนที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุดที่เรียกว่านิพพาน วันนี้คำสอนยังอยู่สมบูรณ์ให้เราน้อมลงมือปฏิบัติเราจะรู้เห็นแจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ เพราะพระองค์ได้ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน เมื่อเราทำเหตุถูกผลมันถูกมันเกิดเราจะรู้แจ่มแจ้งด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ